หยวนต้าสร้างประวัติศาสตร์โชว์ผลงานด้านการวิเคราะห์หลักทรัพย์ ด้วยการคว้ารางวัลทีมวิเคราะห์และนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมประจำปี 2021 กว่า 15 รางวัลจาก 15 หมวดการแข่งขัน สูงที่สุดในอุตสาหกรรมหลักทรัพย์ไทย จากสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน IAA การันตีคุณภาพด้วยรางวัลยอดเยี่ยมทีมวิเคราะห์หุ้นปัจจัยพื้นฐานที่ cover สูงสุด IAA Consensus และรางวัล Outstanding ทีมวิเคราะห์ยอดเยี่ยมสายนักลงทุนรายบุคคล นำทีมโดยคุณพาดลวรรณรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบล.หยวนต้า รางวัลยอดเยี่ยมนักวิเคราะห์การลงทุนทองคำ รางวัลยอดเยี่ยมนักวิเคราะห์ทางเทคนิค และรางวัล Outstanding นักวิเคราะห์อนุพันธ์ คุณพงษ์พัฒน์ ค้ำชู รางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มหุ้นตลาดหลักทรัพย์ MAI และรางวัล Outstanding นักวิเคราะห์กลุ่มเกษตรและอาหาร คุณธีธนัทจินดารัตน์ รางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมไม่รวมปิโตรเคมี และรางวัล Outstanding นักวิเคราะห์กลุ่มบริการ คุณตะกลบรรจงรัก รางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมกลุ่มเทคโนโลยี คุณสุภชัยวัฒนวิเทศกุล รางวัลยอดเยี่ยมรางวัล Rising Star คุณจารุชาติบูชาชาติ รางวัล Outstanding นักกลยุทธ์ทางปัจจัยพื้นฐาน คุณณัฐพลคำถาเครือ รางวัล Outstanding นักวิเคราะห์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ อุตสาหกรรมและรับเหมา คุณวิชุดาปลั่งมณี รางวัล Outstanding นักวิเคราะห์กลุ่มพลังงานและปิโตรเคมี คุณปรินนิกรกิตติโกศล รางวัล Outstanding นักวิเคราะห์กลุ่มธุรกิจการเงิน คุณตรินสิทธิสวัสดิ์ ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความเชื่อมั่นและให้การสนับสนุนหยวนต้ามาโดยตลอด เราจะพัฒนาและรักษามาตรฐานในการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อให้นักลงทุนได้มั่นใจในการลงทุน พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน หยวนต้า We Create Fortune.